โอเคครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 6 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปลองทำฟาร์ม 3 ฟาร์มนะครับ มี Dopple Finance นะครับ Warden นะครับ แล้วก็ Alpaca และเดี๋ยวพอผ่านไป 1 เดือนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้3ฟาร์มเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนตามที่มันโชว์ในแพลตฟอร์มหรือเปล่านะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินอยู่บน Metamask เนี่ย 330 BUSD นะครับ หรือว่าเทียบเท่ากับประมาณ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไอ้ 330 เนี้ยแบ่งเป็น 3 ฟาร์ม ก็คือฟาร์มละ 110 BUSD นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟาร์มแรกกันเลยครับผม ฟาร์ม Dopple ซึ่ง Dopple เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มตัวนี่นะครับ Dop กับ Dollies นะครับ โอ้ตอนนี้ APR อยู่ที่ 154% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงเลยครับ Dopple โอเค ก็กด add liquidity เลยนะครับ กับ approve Dolly ไปเลยครับผม โอเค กด supply ได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เหรียญ liquidity มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลงเลยฮะ approve ตอนนี้ผมก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วสำหรับ pool Dopple โอเค งั้นเดี๋ยวไปลงต่อกันเลยครับที่ Warden นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Warden แล้วนะครับ กดไปที่ฟาร์มเลย เดี๋ยวผมจะลงฟาร์มที่ APR เยอะที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยฟาร์มที่ APR เยอะที่สุดก็คือเป็น Pool Warden กับ BNB นะครับ APR จะอยู่ที่ 146.5% เราต้องมา swap เหรียญก่อน โอเค ตอนนี้เราก็แลกเหรียญเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาลง liquidity เลยครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม ครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% ในทั้งเดือน แล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับพอผ่านไป 1 เดือน โอเค deposit เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กดลง Warden เสร็จแล้วนะครับ ไปฟาร์มต่อไปกันเลยครับ Alpaca ก็ <coughs> เดี๋ยวฟาร์มนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคู่นี้เลยดีกว่า 600% APY นะครับ ก็เป็นคู่ Cake กับ USDT กดคูณ 2.5 ให้เพื่อนๆดูกันเลยว่า โอเค พอผ่านไป 1 เดือนเนี่ย จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 628% เนี่ยจริงไหมนะครับ โอเค ก็ผมก็แลกจาก BUSD เป็น USDT เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถกด supply ตัว USDT ได้เลยนะครับ 100% เราไม่จำเป็นต้องแบ่งคู่เหรียญ 50-50 เหมือนที่เราเคยฟาร์มกันมานะครับ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยว Alpaca เนี่ยเขาจะเอาไปแบ่งให้เราเอง เลย โอเค ก็คูณ 2.5 แล้วก็ total APY ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 717%ต่อปีนะครับ ลงฟาร์มกันเลยดีกว่าครับ โอเค เราก็กด approve ได้เลย โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ฟาร์ม 2.5x ใน Alpaca นะครับ โอ้โห APY ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 753%ต่อปี โอเค เปิด position เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวรอผ่านไป 1 เดือนนะครับ แล้วมาดูกันว่าไอ้ฟาร์มที่ลงไปเนี่ย เราจะได้ APR ตรงตามที่มันโชว์บนแพลตฟอร์มไหมนะครับ แต่ว่าถ้าฟาร์มแตกก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัดไว้ก่อนแม้มันจะยังไม่ถึง 30 วันนะครับ จะมาดูกันว่าจะอยู่รอดครบถึง 1 เดือนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ตอนนี้เราก็ผ่านมา 1 เดือนกับอีก 7 วันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่าย 1 เดือนเป๊ะ แต่ว่าก็มาถ่ายวันนี้แล้วกัน จะมาให้ดูกันเลยว่าฟาร์มที่ลงไป 3 ฟาร์ม Alpaca Dopple แล้วก็ Warden นะครับ Performance เป็นยังไงบ้าง ผมใช้แอปของ Fboard นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันรวม portfolio ในการฟาร์ม DeFi ของคนไทยเองนี่แหละนะฮะใช้เอาไว้ดูแบบ portfolio ที่เราเอาไปลงใน pool ต่างๆ ได้ แล้วเขาก็จะหามูลค่ามาให้เลย ซึ่งเนี่ย Alpaca ตอนนี้เนี่ยก็มูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 61 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ฟาร์ม Dopple โอ้โห ได้เพิ่มขึ้นมา 5 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้มูลค่าอยู่ที่ 115.746 ดอลลาร์ แล้วก็สุดท้ายเลย Warden อันนี้ขาดทุนนะฮะ ก็ลงไป 110 นะครับ ตอนนี้มูลค่าทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่ 99.83 เท่านั้นเอง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปผลตอบแทนที่เราได้รับกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับแพลตฟอร์มแรกนะครับ Dopple ในส่วนของ Dopple เนี่ยมูลค่าณวันที่ 13 สิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 115.75 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าได้กำไรกันมาประมาณ 6 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมาก แต่มาดู Warden กันดีกว่าครับ Warden เนี่ยเราลงไป 110 ดอลลาร์นะครับเหมือนกัน แต่ว่ากับขาดทุนครับผม มูลค่าณวันที่ 13 สิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 98.18 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวชูโรงคือแพลตฟอร์มสุดท้ายนะครับ Alpaca ที่เรากด leverage farming ไป 2.5x นะครับ กับคู่เหรียญ Cake กับ USDT นะครับ ก็ลงเงินไป 110 เนี่ย มูลค่าพอผ่านไป 1 เดือนเนี่ย อยู่ที่ 171.58 กันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าได้กำไรกันมาประมาณ 60 ดอลลาร์เลยนะครับ โอเคพอเราเห็นตัวเลขแล้วว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนดีกว่าครับ ครับ ในส่วนของ Dopple เนี่ย APR ที่มันโชว์วันแรกตอนที่เราฟาร์มใน pool เนี่ย มันขึ้นมาประมาณ 154%นะครับ แต่พอคิดออกมาจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะได้อยู่แค่ 52% APR เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มต่อไปนะครับ แพลตฟอร์ม Warden นะครับ ก็ APR ที่มันโชว์ณวันที่เราไปฟาร์มเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 147% แต่ว่าผลตอบแทนที่เราได้รับจริงๆเนี่ยคือติดลบไปประมาณ 97% นะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้2ตัวแรกเนี่ยDopple กับ Warden เนี่ยเรานับเป็น APR เนาะเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้กด harvest แล้วก็เอามา reinvest เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัว platform ของ Alpaca เนี่ยเขาจะเอาไป reinvest ให้เราเลยนะครับมันเลยเป็น APY เนาะ ครับในส่วนของ Alpaca เนี่ยวันแรกที่เราเอาไปฟาร์มเนี่ย APY จะอยู่ที่ประมาณ 753% นะครับแต่ว่าผลตอบแทนที่เราได้รับจริงๆเนี่ยพอดูเป็นตัวเลขมันสูงมากนะครับแต่ว่าพอมาตีเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็สูงอยู่ดีครับประมาณ 552% แต่ว่าถามว่ามันทำได้ตามที่มันโชว์ไว้ตอนแรกไหมก็ไม่นะครับ โอเค ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมไม่ได้บอกนะครับว่า DeFi มันไม่ดีอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ แต่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะชี้ให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าเราจะไปคาดหวังผลตอบแทนเหมือนวันแรกที่เราเอาเหรียญไปลง เอาเงินไปลง liquidity pool เนี่ย มันก็ไม่สามารถคาดหวังอะไรแบบนั้นได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่จะทำให้ผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยมันลดลงจากวันแรกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นราคาเหรียญที่เราไปลงเนี่ยอาจจะลงแรงมากๆ เหมือนที่ผมฟาร์มเหรียญ Warden นะครับที่มันลดลงมา 50%เลย ภายใน 1 เดือน ภายใน 1 เดือนนะครับ ความเสี่ยงนี้เนี่ยก็จะยกเว้นคนที่ฟาร์มเป็นเหรียญ Stable coin นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Stable coin นะครับว่าควรจะถือเหรียญไหนพร้อมกับแนะนำสถานที่ฟาร์มเหรียญ Stable coin ด้วย แล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่แพลตฟอร์ม DeFi โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะแจกเหรียญเยอะในช่วงแรกนะครับ เพื่อดึงเม็ดเงินหรือว่าที่เราเรียกว่า total value lock เนี่ย TVL เนี่ยแล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งตามตารางที่เขาวางไว้เนี่ยเหรียญที่มันถูกปล่อยออกมาที่เราไปฟาร์มได้เนี่ยมันก็จะลดลงเพื่อไม่ให้เหรียญของแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเฟ้อจนเกินไปนะครับ โดยส่วนตัววิธีที่ผมใช้ฟาร์ม DeFi เนี่ยก็คือผมจะเลือกคู่เหรียญที่ผมต้องการที่จะถือไว้อยู่แล้วในระยะยาวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะถือ Bitcoin กับ Ethereum ไว้อยู่แล้วเนี่ยผมก็จะไปหาแพลตฟอร์มที่มันมีไอ้คู่เหรียญเนี้ยอยู่ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดราคามันขึ้นเนี่ยผมก็จะได้รับ benefit จากราคาที่ขึ้นด้วย แล้วยังได้ผลตอบแทนจากการที่เราเอาเหรียญเนี่ยไปฝากไว้ใน liquidity pool ด้วยนะครับ แล้วก็การที่เราไม่ได้ฟาร์มคู่เหรียญที่เป็นเหรียญหนึ่งกับเหรียญ stable coin เนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของ impermanent loss ด้วยครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยราคาคริปโตเนี่ยจะขึ้นลงไปในแนวทางเดียวกันนะ ยิ่งเป็นเหรียญตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยราคาเขาค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กัน แบบเนี้ยเราก็จะโดนความเสี่ยงในเรื่องของ impermanent loss เนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกแพลตฟอร์มที่มันอยู่มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีประวัติการแฮ็กด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย หรือว่ากำลังจะเริ่มฟาร์มเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปสอนฟาร์ม DeFi บน Pancakeswap นะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่มานานแล้วในคลิปที่แล้วสามารถกลับไปดูกันได้ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะถือไว้แค่เหรียญเดียว หรือว่าไม่สามารถหาคู่เหรียญที่เราจะถือไว้ในระยะยาวบนแพลตฟอร์ม DeFi ได้เนี่ย เพื่อนๆสามารถไปใช้บริการในส่วนของ CeFi หรือ Centralized Finance ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแพลตฟอร์ม BlockFi เขาก็จะทำตัวเหมือนเป็นธนาคารที่รับฝากเหรียญคริปโตเรา แล้วก็เอาเหรียญคริปโตเราเนี่ยไปปล่อยกู้ให้คนอื่น แล้วก็เอาดอกเบี้ยที่เขาได้เนี่ยเอามาให้เรานะครับ ผลตอบแทนก็พอใช้ได้เลย สุดท้ายครับ ถ้าใครมีประสบการณ์การฟาร์ม DeFi ที่อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นรู้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การได้กำไรหรือว่าขาดทุนยับเยินเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะมาศึกษาในส่วนของ DeFi ด้วยนะครับ ก็วันนี้ New World Finance ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ